สวัสดีครับ ผม Human นะครับ วันนี้ก็ ใช้เวลาว่างระหว่างวันหยุดยางนะครับ ให้เป็นประโยชน์ในการมา แผ้วถาง สวนยางนะครับ ก็คือพื้นที่ทำงานของเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่ เราจะพบเจอนะครับ ในสวนยางของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่งหรือสองประเภทนะครับสองอย่างก็คือหญ้านะครับที่ รก อย่างนี้นะครับ หญ้าประเภทนี้เนี่ยจะไม่สูงนะครับ แต่ว่าจะสานกันค่อนข้างเหนียวมากนะครับ คือถ้าใบมีดไม่ขาดเนี่ยใบมีดไม่คมเนี่ยตัดไม่ขาดแน่นอนครับตัวเนี้ย นี่ครับ สานกันหนามากนะครับ แล้วก็อีกประเภทนึงก็คือที่เป็นลำต้นขนาดใหญ่ เนื่องจากเราปล่อยทิ้งไว้นานนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ อาจจะต้องใช้มีดพร้าหรือมีดพกในการ ฟันนะครับ เพราะว่าใบมีดตัดหญ้าตัดไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วสิ่ง ต่อมาที่เราเจอนะครับ ก็คือสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ที่มามาหลบอาศัยอยู่ในสวนยางของเรานะครับ อย่างเจ้าสิ่งนี้นะครับ ที่ผมเจอเมื่อสักครู่นะครับ ก็คืองูเขียวนะครับ งูเขียวตัวนี้นะครับ ลักษณะของมัน มีจุดเด่นอยู่นะครับ ก็คือที่หาง นะครับ ที่หางนะครับ มีสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ที่หัวนะครับ มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม นะครับ ที่สำคัญครับ มีเขี้ยวพิษ นี่ครับ เราจะมองเห็นได้ทันที นะครับ ก็คืองูตัวนี้ก็คืองูเขียวหางไหม้นั่นเองนะครับ ซึ่งมีพิษร้ายแรงนะครับ อืม เจ้างูเขียวตัวนี้ที่มีลักษณะเช่นนี้เนี่ย เพราะว่าโดนใบมีดตัดยางผมนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจ นะครับ ไปหลบอยู่ในป่าแล้วก็โดนใบมีดของผมกวาดเข้าไปโดนพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวทำบุญกรวดน้ำไปให้แล้วกันครับ ทีนี้ก็ Human ฝาก เตือนเพื่อนๆนะครับ ที่มีสวนนะครับ ก็พื้นที่ทำงานของเรานะครับ ก็อย่าให้มัน รก นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ แผ้วถางครับ ให้มันเหี้ยนตีนเพื่อที่ จะง่ายสะดวกต่อการทำงานของเรานะครับ แล้วสัตว์มีพิษก็จะได้ไม่เข้ามาอยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าก็เป็นอันตรายกับเราด้วยนะครับ เพราะเราทำงาน ประจำ นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับ เทปหน้าอาจจะมีอะไรดีๆมา เล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะครับ จากผม Human ครับ